ดีไหมคะ ได้อยู่เห็นตุ๊กตา
ได้
ว่าไง ว่าไง
พร้อมครับ เดี๋ยวสักครู่รอเฟซบุ๊กโหลด
พร้อมนะครับหมอครับโอเค
ครับพร้อมครับ
ครับ
ครับ 5 4 3 2
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับช่วงนี้นอกจากข่าวคราวเรื่องเลือกตั้งสหรัฐแล้วเนี่ยเราต้องไม่ลืมนะครับว่ายังมีเรื่องราวในประเทศโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพผมได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยเด็กไทยเนี่ยเจอกับโรคที่เรียกว่า RSV มากพอสมควรครับเป็นที่ห่วงกังวลของผู้ปกครองถามไทยมาครับว่า RSV นี่มีที่มาที่ไปอย่างไรวิธีป้องกันวิธีรักษาเป็นอย่างไรแน่นอนครับผมต้อง ชวนคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ครับนายแพทย์กัน กลวันตวานิชครับท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการกุมารเวชศาสตร์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกัน โรคระบบ การหายใจของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ดังนั้นคุณหมอกันเนี่ย น่าจะอธิบายให้เราฟังได้ว่าที่เป็นข่าวคราวเรื่องของการระบาดของโรค RSV ในเด็กไทยนั้นเป็นอย่างไรมีมายาวนานแค่ไหนป้องกันอย่างไรผู้ปกครองควรจะต้องช่วยป้องกันและถ้าหากอาการต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยควรจะต้องทำตัวอย่างไรสวัสดีครับคุณหมอกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไวรัส RSV ตอนนี้เป็นข่าวขึ้นมา แน่นอนภาวะที่โควิดยังไม่หายไปหมดเนี่ยพอมีไวรัสตัวใหม่เนี่ยผู้คนอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่โดยเฉพาะผู้ปกครองพ่อแม่เพราะว่าเด็กๆไทยเรา มีข่าวว่า ก็โดน โรคไวรัสตัวนี้พอสมควรใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับใช่ครับจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็น คือ RSV นะครับมันเป็นชื่อย่อนะครับเป็นชื่อเชื้อไวรัส
ครับ เชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
นะฮะซึ่งเกิดนะครับย่อมาจาก respiratory syncytial virus นะครับ
เกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยนะ
ครับก็เป็น ทางเดินหายใจใช่ครับใช่ครับทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจได้ตั้งแต่จมูกลงไปจนถึงกล่องเสียงลงไปจนถึงหลอดลมแล้วก็ปอด นะครับ ทีนี้ที่สำคัญก็คือว่า จะเจอในเด็กค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็เวลาเด็กเป็นนี่อาจจะซีเรียสกว่าหรือผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆเวลาเป็นก็จะซีเรียสกว่าคนที่แข็งแรงนะครับ ทีนี้ช่วงมันจะระบาดเป็นตามฤดูกาลนะครับ
ครับ
นะฮะของบ้านเราเนี่ยฮะ
คือโรคนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะเด็กใช่ไหมไม่ได้จำกัดเฉพาะเด็กเลยนะ
ไม่ได้จำกัดเฉพาะเด็กครับไม่ได้จำกัดเฉพาะเด็กครับครับเพราะว่าอย่าง
อ๋อ
เทียบเท่ากับเหมือนเป็นหวัดอย่างเงี้ยครับแต่เป็นหวัดที่แรงนิดนึง
อ๋อ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วๆไปก็เป็นได้ครับแล้วก็แต่คนที่แข็งแรงดีคนที่ สุขภาพแข็งแรงก็จะเป็นไม่ค่อยเยอะ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ ครับ จะเกิดเฉพาะ เด็กก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็จะมีโอกาสเป็นเหมือนกันอาการมันเป็นยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นหวัดปกติ หรือว่าเป็น เจอกับไวรัส RSV หรือเผลอๆเฮ้ยมันเป็นโควิดด้วยหรือเปล่ามันอาการมันต่างกันเยอะไหมครับ
<laughs> ได้คืออย่างนี้ฮะอันดับแรกเลยฮะRSV
อืม
นี่มันเป็นเชื้อไวรัสที่ระบาดตามฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยฮะจะระบาดตอนประมาณช่วงหน้าฝนอาจจะต่อไปต้นหน้าหนาวได้นะครับก็แถวแถวเดือน
อืม ครับ อืม อ่า อืมอืม
กรกฎาสิงหานะครับนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะแถวแถวกันยาแต่ปีนี้มันจะค่อนข้างที่จะออกมา shift มา late นิดนึงนะครับอาจจะมาแถวแถวไปจนถึงตุลา
ครับ อืม
ต่อจนถึงพฤศจิกาเลยนะครับ
ครับครับ
ที่ว่ามันเลื่อนมาเนี่ยครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเรามีโควิดตอนช่วงแรกๆนะฮะพอมีโควิดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ป้องกันตัวเองนะฮะมีการใส่หน้ากากมีการ
ครับครับ อืม
social distancing
อืม
มีการล้างมือบ่อยๆโรงเรียนก็ม
อืมี
การปิด นะฮะ
อืมอืม
พอโรงเรียนเริ่มเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการระบาดได้นะส่วนใหญ่จะเจอในเด็กครับ
อืมอืมอืม ใช่ ครับครับรักษาล่ะวิธีการรักษาเราต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าตัวเจ้าตัวเองต้องเป็นเองครับ
ครับทีนี้ ครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเอาของอาการก่อนนะฮะทีนี้อาการเนี่ยฮะก็จะมาด้วยคล้ายๆกับเป็นหวัดนะครับก็มีน้ำมูกได้นะฮะมีไอเสมหะบางคนก็จะมีไข้ได้ไข้อาจจะรุมๆหรือว่าบางคนไข้สูงก็ได้นะฮะ
อาการ อืม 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 ครับ
ทีนี้ถ้าเด็กเล็กเนี่ยครับหรือเด็กที่โดยเฉพาะอายุต่ำกว่าขวบหนึ่ง
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ อาจจะเป็นได้เยอะเพราะว่ามันจะเชื้อมันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่หวัดเฉยๆมันจะลงไปที่ปอดหลอดลมได้
ครับ อืมอืม
นะครับ แล้วก็ ลงไปที่พอเป็นถึงปอดถึงหลอดลมเนี่ยก็เด็กก็จะมีอาการไอ
ครับ
นะฮะอาจจะไอได้เยอะเลยนะฮะเสมหะก็จะเหนียวน้ำมูกจะเหนียวข้นนะครับทำให้เขามีภาวะหายใจลำบากขาดออกซิเจนได้
ครับ อืม โอ
ทีนี้พอถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะลำบากแหละนะฮะแล้วก็คงต้องมานอนโรงพยาบาลอาจจะต้องลง
้ ครับ
ICU นะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
นะฮะแล้วก็
อืม
ครับใช่ครับ
ไข้ล่ะมีไข้ไหม
นะฮะ
มีไข้ไหมครับ
ไข้มีได้ฮะมีได้แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นจะต้องมีไข้ทุกคนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสูงด้วยครับนะฮะส่วนใหญ่ก็ไข้ต่ำๆนะฮะ
อืม อ๋อครับ ครับ อืม อืม
แล้วก็เด็กเล็กเนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่าเขาไอ
มัน อือฮึ
โดยเฉพาะเด็กเบบีเนี่ยนะฮะอายุไม่กี่เดือนเนี่ย
โอ
นะฮะเขาจะไอออกได้ไม่ค่อยดีเสมหะมันจะพันอยู่ในคอนะฮะ
้ อือฮึอือฮึ
มันจะเหนียวพันอยู่ในคอเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีถึงต้องมาโรงพยาบาลเพราะว่าไม่อย่างนั้นแกจะเหนื่อยและหอบ
ครับ
นะฮะลงหาคุณหมอคุณหมอจะได้ให้การวินิจฉัยได้เร็ว
ครับ
แล้วก็จะได้ให้การรักษาได้ทัน
ครับมันกระทบปอดไหมครับ
นะครับนะฮะ
ปอด
กระทบฮะกระทบฮะเป็น
อือฮึ
ได้ตั้งแต่จมูกลงไปจนถึงกล่องเสียงนะฮะไปจนถึงหลอดลมแล้วก็ไปจนถึงปอด
อือฮึ
ได้ครับ
อือฮึแล้วอาการดูจากข้าง
คือถ้าลงไปถึงเนื้อฮะ
อา
ครับคือถ้าลงไปถึงปอดเลยเนี่ยฮะมันก็จะเป็นมีอาการคล้ายๆกับปอดบวมนะฮะ
อ๋ออือฮึ
เด็กก็จะมีไอเยอะหายใจหอบได้นะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการ
ครับ
นอนโรงพยาบาลนะครับอาจจะต้องให้ออกซิเจน
อือฮึ ครับอ๋อ
ครับพ่นยา
หนักเลยนะถ้าอย่างงั้นก็แปลว่าค่อนข้างหนักดูจากอาการข้างนอกต่างกับโควิดชัดเจนไหม
ครับ โควิดเนี่ยมันก็จะต่างกันนะฮะเพราะว่าโควิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับนะเป็นอวัยวะของระบบอื่นร่วมด้วยนะครับแล้วก็จะมีไข้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
ส่วนอันนี้จะเน้นไปทางด้าน RSV เนี่ยจะเหมือนไปทางหวัดมากกว่านะครับหวัดทั่วๆไป
อืม
หรือหวัดที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ
ครับ
นะฮะนะฮะ
ถึง
ทีนี้เด็กเด็กเนี่ยที่ผมว่าเป็นตามฤดูกาลเพราะว่าอย่างช่วงหน้าฝนนะครับ
ครับ
เชื้อจะเจอเยอะแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเริ่มมีไปโรงเรียนนะครับ
อืมฮึ
ไปอยู่ในที่ที่มีเด็กเยอะๆเขาก็จะมีการแพร่ได้ค่อนข้างง่าย
ครับอืมฮึ
นะฮะ แล้วก็จะติดจากเด็กคนนึงไปอีกคนนึงส่วนใหญ่ก็แพร่ทางน้ำมูกทางเสมหะทางการไอจาม
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
นะครับการเล่นด้วยการสัมผัสกันนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นระยะฟักตัวก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2วันถึง6วันประมาณนั้นนะครับ
เหมือนหวัดเลยล่ะ
ก็จะเริ่มมีอาการมีน้ำมูกได้
อืม
นะครับน้ำมูกมีไอเสมหะมีไข้รุมๆ
อืมอืม อืมอืม
ได้อาจจะทานน้อยลง
อืมอืม
นะฮะแล้วก็อาจจะทำให้เขาถ้าเสมหะมันไปลงไปที่ปอดลงไปหลอดลมเยอะเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะไอได้เยอะเด็กบางคนก็จะมีหอบครับ
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึถึงแก่ชีวิตไหม
ถ้า เด็กคนนั้นนะครับเกิดมีโรคประจำตัว
ครับ อืมอืม
นะฮะ เช่นอาจจะมีโรคอาจจะเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะครับหรือมีโรคปอด
อืม ครับ อืม
เรื้อรังอยู่แล้วมีโรคหัวใจ
ครับ
มีโรคระบบเลือดนะฮะหรือภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะ
อืม ครับ
มาหาหมอช้านะฮะนะฮะ
อืมอืม
นะฮะมีอาการเยอะแล้วถึงมาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีเป็นได้ขั้นรุนแรงนะครับนะอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ
อืมฮึ อ่า
นะฮะแต่จริงๆผมเรียนตรงๆว่าไม่ได้เจอเยอะนะฮะที่ขั้นเสียชีวิต
ครับครับครับ
นะครับ อุบัติการของเชื้อไวรัส RSV จริงๆแล้วเนี่ย เยอะมากนะฮะ
เยอะมากเลย
เขากล้าพูดฮะกล้าพูดได้เลยว่าเด็กจนถึงอายุ3ขวบเนี่ย
อืม อืม
ทุกคนนะฮะเคยได้รับเชื้อ RSV แล้ว
อ๋อเหรอทุกคนเลยเหรอและพอได้รับ
ทุกคนเลยฮะทุกคนเลยฮะแต่เพียงแต่ว่าผมว่า
อ๋อ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่เป็นแค่หวัดธรรมดาแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะฮะไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะมาหาหมอบางครั้งเราก็ไม่ได้ตรวจ
ครับ
นะฮะไม่ได้ตรวจน้ำมูกอะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้ก็เป็นแค่หวัดก็รักษาเหมือนหวัดรักษาตามอาการ
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเยอะๆถึงขั้นรุนแรงเนี่ยก็จะมีส่วนค่อนข้างน้อยนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ ถึงขั้นเสียชีวิตก็จะน้อยครับนะฮะ
ครับครับ
ส่วนใหญ่
วิธีคำแนะนำของหมอวิธีป้องกันทำยังไง
ก็จริงๆแล้วก็พยายามเนื่องจากมันเป็นเชื้อไวรัสนะฮะที่ติดต่อผ่านทางระบบทางเดินหายใจนะฮะ
ครับ อืมอืม
ทางเสมหะทางน้ำมูกนะฮะเพราะฉะนั้นการป้องกันก็ส่วนใหญ่แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะครับการใส่หน้ากากนะฮะก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นการป้องกันของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยฮะมาตรการของโควิดก็ได้ช่วยเรื่องของ
ครับ ครับ อืม
RSV ไปในตัว
ครับ
นะครับนะฮะนะฮะเพียงแต่ว่าพอโรงเรียนเปิดเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงในเด็กนะครับในเฉพาะเด็กเล็ก
ครับ
นะฮะการใส่หน้ากากอาจจะยังไม่เต็มที่นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็การล้างมือหรือมาตรการในเด็กเล็กบางทีอาจจะไม่เต็มที่
อืมอืม
นะครับจริงๆปีนี้เนี่ยฮะการระบาดเนี่ยโดยรวมไม่ได้เยอะกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่นะฮะ
ครับครับอืม
นะฮะเพียงแต่ว่า มันค่อนข้างมาจังหวะที่เราแข็งแรงมาตลอดเนื่องจากเราไม่ได้ไปโรงเรียน
อืม ครับ ครับอืมอืม
นะฮะเรา หยุดอยู่กับบ้านแล้วพอมาเจอ อุบัติการณ์ที่ค่อนข้างเยอะขึ้นมันก็เลย contrast กันชัดเจนว่า
ใช่ ใช่
ดูเหมือนระบาดเยอะนะฮะแต่จริงๆที่เจอเยอะเนี่ยเป็นต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันนะฮะนะโดยเฉพาะบางจังหวัดขอนแก่นนี่เจอ
ครับ โอ้
300-400 เคสเลย
อ๋อ
นะฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นค่อนข้างเยอะนะฮะ
มันเกี่ยวกับอากาศ
นะฮะแล้วก็
เกี่ยวกับอากาศไหมเพราะว่าขอนแก่นอีสานน่ะเหนืออาจจะหนาวกว่าทางภาคอืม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 
ใช่ฮะ ใช่ฮะที่ผ่านมาอาจจะมีฝนตกเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะอากาศร้อนอากาศชื้นแล้วก็มาเริ่มเย็นนะครับนะฮะมันก็จะทำให้เชื้อไวรัสอาจจะโตได้ค่อนข้างเร็วแพร่ได้ง่ายครับ
อืม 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 อืมอืมในแง่สถิติของไทยเรากับต่างประเทศ
นะฮะ
และไทยเราเองในช่วง5ปีที่ผ่านมาเป็นไงครับ RSV นี่
เออจริงๆก็ไม่ได้ คือบ้านเราเนี่ยฮะจะตามฤดูกาลเหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ
ครับแต่ไม่ได้เป็นฤดูกาล เหมือนเมืองนอกทีเดียวเพราะอย่างต่างประเทศ
อืม
ที่อยู่ใน ซีกโลกเหนืออย่างอเมริกายุโรป
ครับ
จีนญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยฮะเขาจะระบาดกันหน้าหนาว
ครับ ครับ
นะฮะแต่บ้านเราเนี่ยจะระบาดกันประมาณ หน้าฝนอาจจะต่อต้นหนาวนิดหน่อย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
การระบาดก็จะต่างกัน นะฮะ
อืม
พอจะไปถึงหน้าร้อน ก็จะไม่มีเลย
อ๋อไม่มีเลยอ๋อ
นะไม่มีเลยฮะไม่มีเลยนะฮะนะแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนหวัด ไม่เหมือนหวัดหวัดนี่หน้าร้อนเรายังเป็น
ใช่ฮะใช่ฮะ
เออ เออเอออืม
RSV เนี่ยจะตามฤดูกาลเท่านั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าช่วงไหนที่มีเป็นฤดูของ RSV เนี่ย
อืม
เราก็ต้องนึกถึงเชื้อตัวนี้นะครับ
ครับ
อย่างสมมุติเป็นมีผู้ปกครองมาถามนะฮะบ่อยๆว่า
เออ
คุณหมอคะ
อ่าฮะ
หวัด
อืม
ต่างจากหวัดธรรมดายังไง
<laughs> ใช่ใช่
เออ
ใช่
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็จะแนะนำว่าโอเคคือถ้าเป็นช่วงฤดูกาลปกติฤดูหน้าร้อนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะนึกถึงหวัดธรรมดาคงไม่มีใครนึกถึง
ใช่ใช่ อืม
RSV ตอนนั้น
ใช่ใช่ไม่มีครับอืม
นะฮะแต่ถ้าเป็นช่วงที่เป็น หน้าฝนช่วงที่ RSV กำลังระบาดเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
อาการเนี่ยช่วงแรกมันจะเหมือนกับหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเด็กมาด้วยน้ำมูกมีไอมามีไข้รุมๆนิดหน่อย
อืม อืม
เราก็คงต้องนึกถึงเชื้อ RSV ไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการทำตรวจ
ใช่ อื
test นะฮะ
ม
test ที่ทำส่วนใหญ่ก็เป็นการเอา swab นะฮะคล้ายๆ cotton bud เนี่ยฮะ swab
swab อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไป swab ในโพรงจมูกในคอของเด็กนะฮะแล้วเอาไปตรวจเชื้อหาเชื้อไวรัส
อ๋อ อืม อืมอืม
นะผลก็จะได้ภายในสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น
อ๋อครับ
นะครับก็จะทราบทันทีเลยว่าเป็นหรือไม่เป็น
อืมอืมครับ
นะครับนะฮะเพราะถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ แนะนำผู้ปกครองได้ถูกต้องการ
อืม
ปฏิบัติตัวรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต่างจากหวัดนิดหน่อยนะฮะ
ครับ อืม
ครับ
จากเด็กแพร่ไปผู้ใหญ่ได้ไหมจากเด็กแพร่ไปผู้ใหญ่ได้ไหม
ได้ฮะได้ครับได้ก็เหมือนกับหวัดเลยครับนะฮะนะจากผู้ใหญ่มาเด็กเด็กไปผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะเรียนตรงๆว่าผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยฮะที่มีเด็กที่มีลูกหลานวัยเรียนไปโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
อืม ครับ อืม อืม
จะได้รับเชื้อจากลูกหลานนี่แหละฮะ นะครับนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็แต่ผู้ใหญ่ที่แข็งแรงเนี่ยฮะไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าผู้ใหญ่ที่สูงอายุมากๆนะฮะ
มีวัคซีนแล้วยัง ครับ อืม อืม
นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านหรือมีโรคประจำตัวเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเวลาท่านติดเนี่ยท่านอาจจะเป็นเยอะได้ครับ
อืม อืม ครับ
นะฮะ
มีวัคซีนแล้วยังครับ
นะครับ
RSV
วัคซีนยังไม่มีฮะ
อืม
วัคซีนเนี่ยยังอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่นะครับ
อืม
มีในแง่ของออกมาใช้เป็นเรื่องเป็นราวนี่ยังไม่มีฮะ
ครับ
นะครับ
ครับอืม
ครับก็จะมีเป็นการคือที่ต่างประเทศก็จะมีเป็นการฉีด เขาเรียกว่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นเหมือนเป็น passive immunization ก็คือเป็น ไม่ใช่เป็นวัคซีนโดยตรงแต่เป็นการให้ ภูมิคุ้มกันที่มันสำเร็จเลยครับ
ภูมิครับ ครับ
ไปในเด็กกลุ่มเสี่ยงในช่วงหน้าหนาวนะครับนะต้องฉีดทุกเดือนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ถ้าผมฉีดวัคซีนหวัดใหญ่ถ้าผมฉีดวัคซีนหวัดใหญ่มันป้องกัน
นะครับก็
RSV ได้ไหม มันมี
ไม่ได้ฮะไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรออ๋อคนละเรื่องกันเลยเหรอ
ไม่ได้เลยฮะไม่ได้เลยฮะ
อ๋อเหรอ เออแปลก
ครับจะเพียงแต่ว่าวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็จะป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะฮะ
อ๋อ เออเออ
ซึ่ง หลายๆครั้งเนี่ยมันจะระบาดมาพร้อมๆกัน นะครับมันก็จะช่วยของเราในแง่ของว่าโอเคคนนี้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มานะครับอาจจะป้องกันไม่ให้เป็นไข้หวัดใหญ่แทรกซ้อนเข้ามา
อืมอืม อืม อ่า
ได้นะฮะ
อืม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 
นะครับ ที นี้เนื่องจากต่อเนื่องไปถึงแนวทางการรักษา
ใช่
นะครับที่เมื่อกี้คุณสุทธิชัยได้
ถ้า
mention นะฮะนะ
ครับครับ
ก็คือเนื่องจากมันเป็นเชื้อไวรัส
อืม
นะครับทีนี้มันไม่มียาที่จะไปฆ่าเชื้อโดยตรง
อืม
นะครับ
อืม
นั้นการรักษาส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการ รักษาตามอาการ
ครับ
นะครับสมมุติน้องมาด้วยเรื่องลูกมาด้วยเรื่องไข้นะฮะก็ให้ยาลดไข้เช็ดตัวนะฮะ
ครับ อืมอืม อืม
มีน้ำมูกก็อาจจะต้องช่วยล้างจมูกให้เขาถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับก็อาจจะสั่งออกเองไม่ได้
ครับ ครับอืม
นะฮะ บางครั้งบางคราวถ้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีการดูดน้ำมูกดูดเสมหะด้วย
โอ้เด็กก็ร้องแย่สิเด็กๆก็
นะครับนะฮะเด็กเล็กใช่
เด็กก็ร้องแย่สิหมอ
ใช่ครับมันก็จะค่อนข้าง suffer นิดนึงนะอาจจะทรมานนิดนึงนะฮะแต่ก็พอเคลียร์ทางเดินหายใจเขาได้เนี่ย
<laughs> นะ เออ ทรมานนิดนะเออ อ่าฮะเออ
เสมหะน้ำมูกเขาโล่งขึ้นเนี่ยฮะเขาก็จะหายใจได้เขาก็จะ
อืมอืม
happy ขึ้นฮะนะครับ
เออเออ
นะฮะแล้วก็ให้ทานน้ำให้พักผ่อนเยอะๆนะครับแล้วก็
เยอะใช่
ยาก็อาจจะเป็นยาลดน้ำมูกนะซึ่งแต่อันนี้ก็ต้องระวังนะครับว่า
ครับ ครับ
ยาลดน้ำมูกบางครั้งอาจจะทำให้น้ำมูกเหนียวขึ้นได้ก็อาจจะใช้
เออ เออ
ในปริมาณที่พอเหมาะหรืออาจจะเลี่ยงๆไปหน่อยก็ได้ครับ
เออ ครับ
ช่วงแรกๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมียาละลายเสมหะอาจจะต้องมีการพ่นยาขยายหลอดลม
อืมฮึ โอ้
นะครับเพื่อที่จะ
โอ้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 
ทำให้เสมหะที่มันอยู่ในหลอดลมของน้องเนี่ยนะฮะไอออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับขยาย
อืม อืมฮึอืมฮึ
สามารถเคลียร์ เสมหะได้ง่ายขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ บางครั้งบางคราวแบบที่เรียนไปคือว่าบางทีเนี่ย น้องอาจจะ ไอเยอะเสมหะเยอะเหนียว
ครับ อื
นะฮะบางคนอาจจะมีภาวะหอบนะฮะ
ม อ๋อ
ออกซิเจนอาจจะต่ำนะครับในร่างกายนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้อง
อืม
admit เฝ้าดูอาการในโรงพยาบาลเป็นเยอะๆก็ต้องอยู่ใน
อาการอย่างนี้เนี่ย
ICU ใช่ฮะ
โอ้เนี่ยอาการอย่างนี้หนักกว่าหวัดนะเนี่ยใช่ไหม
หนักหนักกว่าหวัดธรรมดาฮะหนักกว่าหวัดธรรมดาครับ
หนักกว่า หนักกว่าหวัดธรรมดานะเออ
หนักกว่าหวัดธรรมดาแล้วก็บางคนก็ต้องให้ออกซิเจนคนที่เป็นเยอะจริงๆก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วย
อืมอืม อืม เออเป็นแล้วเป็นซ้ำไหม
ได้ฮะได้
อ๋อเหรออืม
ผมมีคนไข้ที่เป็นมาคุณแม่นับเองคุณแม่บอกเป็นมา 4-5 ครั้งแล้ว
โอ้โห
นะฮะ
ภายในภายใน
นะฮะจริงๆคือภายในเวลา2ปีฮะ 2 ปีคือฤดูฝนเนี่ยเขาจะรู้เลยนะฮะพอเข้าเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยเขาจะบอกคุณหมอสงสัยจะ
ระยะเวลา อ๋อเหรอ อืม อืม
RSV เหมือนปีที่แล้วอีกแล้วนะฮะนะ คือแต่ผมจะเรียนนิดนึงครับว่าคือครั้งหลังๆเนี่ยฮะจะเป็นไม่ค่อยเยอะละ
เออ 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 ครับอืม
นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะร่างกายอาจจะเริ่ม สร้างภูมิขึ้นมานะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าน้องพออายุเยอะขึ้นเขาก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับนะฮะ
ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ครับ ถ้าสังเกตอาการมีแนวโน้มจะเป็น RSV พ่อแม่บางท่านอาจจะตั้งคำถาม ซื้อยากินเองได้ไหม ไปร้านขายยาได้ไหม
คือผมขอเรียนคุณสุทธิชัยนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
เนื่องจากอาการช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนกับหวัดเลย
ใช่
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ บางทีเราจะแยกไม่ออกนะครับนะฮะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะฮะเด็กอายุน้อยกว่า1ขวบ
ครับ ครับ
นะฮะหรือลูกที่มี โรคประจำตัวนะครับนะฮะ
อืมอืมอืม
ผมแนะนำว่าถ้าเริ่มมีน้ำมูกมีไอในช่วงฤดูกาลของที่เป็น RSV
อืม
แนะนำให้มาหาแพทย์
ครับ
นะครับนะฮะคุณหมอแพทย์ที่ใกล้บ้านหรือคุณหมอแพทย์ประจำตัวที่ดูแลน้องอยู่ประจำเนี่ยครับมาได้เลยนะครับ
ครับ ครับครับอืม
นะฮะแต่ถ้าในขณะเดียวกันถ้าเป็นเด็กโตหน่อยนะฮะ
อืม
มีน้ำมูกมีไอเสมหะ
อืมอืม
ไข้รุมๆนิดเดียวนะฮะอันนี้อาจไม่ได้อยู่ในฤดูของ RSV อาจจะรักษาเองได้ครับไม่เป็นไรฮะก็ล้างจมูกที่บ้านได้อาจจะกินยาลดน้ำมูกยาละลายเสมหะไปก่อนนะฮะถ้า
ครับครับ
2-3 วันไม่ดีขึ้นก็ค่อยพาเข้ามาก็ได้ครับ
อืมอืมครับ ดังนั้นเราต้องเป็นห่วงในช่วงเดือนนี้เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นไปจนถึงเดือนอะไรปกติที่มันเป็นฤดูตามฤดูกาล
คือของเมืองไทยเนี่ยฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณเดือนกรกฎานะฮะเริ่มระบาดนะฮะ
อืมอืม
จนถึงประมาณนี้เดือนพฤศจิกาส่วนใหญ่ก็จะเริ่มซาซาไปแล้วฮะนะฮะแต่ปีนี้เป็นปีที่แปลกซึ่งเขามันเลื่อนมาจากสถานการณ์โควิดจากการที่เราปิดโรงเรียนไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อนข้างช้านิดหนึ่ง
อ่า ครับ เออ ครับ
เนี่ยผมว่าอาจจะต้องรอดูไปก่อนนะฮะว่ามันจะไปจนถึง กลางเดือนหน้าหรือถึงปีใหม่ไหมนะครับนะฮะนะฮะ
อืมฮึอืมฮึครับ
แต่ถ้าเป็นเมืองนอกนี่จะหน้าหนาวล้วนๆเลยครับ
อืมฮึครับ บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องระวังเพราะว่าจะติดได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะแต่ผมขอเรียนว่าบุคลากรทางการแพทย์หรือผู้ใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยฮะ
ครับ
ที่ไม่มีโรคประจำตัวที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็ถ้าจะติดก็เป็นแค่หวัดเฉยๆนะฮะแล้วก็ระมัดระวังโดยปกติอยู่แล้วนะฮะในช่วงนี้
อืม อ่าอ่าครับแต่เฉยๆอืม อืม
ก็ต้องใส่หน้ากากอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะล้างมือบ่อยๆ
ครับครับไวรัสตัวนี้
นะครับ
ไม่น่ากลัวถึงขั้นที่ต้องมีการทุ่มทุนวิจัยพัฒนาหาวัคซีนเพื่อป้องกันใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็กระทบ ประชากรโลกเหมือนกันพอสมควรทำไม
ใช่ฮะ
ไม่มีการทุ่มเทงบประมาณเหมือนกับวัคซีนอื่น
จริงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไวรัสที่ เป็น burden พอสมควรนะฮะนะฮะใน
ๆนั่นสิอืม
ทั่วโลกเลยนะครับนะฮะโดยเฉพาะในเด็กเล็ก
อืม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  ครับครับ
นะฮะเพราะว่าเวลาเด็กเล็กเป็นเนี่ยก็ต้องนอนโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็บางทีก็เตียงไม่มีพอก็ต้อง
เออ อืม
overflow นะฮะไปฝั่งผู้ใหญ่หรือไปโรงพยาบาลอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เป็นอะไรที่ มี ค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ค่อนข้างสูงนะครับโรคนี้นะฮะ
อืมอืม
ทีนี้ วิจัยในแง่ของ research เนี่ยในแง่ของ วัคซีนหรือยารักษาเนี่ยเขาก็มีอยู่มาตลอดมีมาเป็น10
อืม
ปีแล้วนะฮะแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเชื้อที่
ครับ อืม อืม
ทำวัคซีนค่อนข้างยากนิดนึง
อืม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 
นะครับนะฮะแล้วก็อาจจะบางทีเนี่ยวัคซีนที่ทำstudy ออกมาที่ทำresearch ออกมาช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้ work ดีเท่านะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเดี๋ยวต้องคอยดูต่อไปก่อนนะครับว่า
ครับ อื มอืม อืม
อนาคต เร็วๆนี้จะมีอะไรออกมาไหมครับนะครับ
ครับ ครับในไทยเราล่ะมีการพัฒนามีความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลหมอทั้งหลายแหละเพื่อที่จะ ดูแลเรื่อง RSV ให้ เป็นระบบไหมครับทุกวันนี้
จริงๆแล้วRSV ไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นเชื้อที่ใหม่นะฮะ
อืมอืมอืม
เขาอยู่กับเรามาหลายสิบปีแล้วฮะนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
ตามโรงพยาบาลใหญ่ๆอาจารย์โรงเรียนแพทย์คุณหมอเด็ก
อืม
ทุกคนเนี่ยฮะจริงๆแล้วก็ดูแลคนไข้ที่เป็น
ครับ
RSV ได้นะฮะ
อืมอืม
ทีนี้เราจะต้องรู้ว่าพอเขาเป็นเยอะ
ครับ
นะฮะมีอาการหอบมีอาการหายใจแรง
ครับ
ขาดออกซิเจนเนี่ยอันนั้นก็ต้องย้ายลง
อืม
ICU ซึ่งจะต้องมีกุมารแพทย์ที่ดูทางระบบทางเดินหายใจทาง
อืม อืม
ICU เป็นคนดูตรงนั้นโดยเฉพาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการ
อืม อืม
ประสานงานกันอยู่แล้วนะครับระหว่างในทีมแพทย์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีการทำ
อืมอืมอืม
วิจัยหลายๆอย่างเกี่ยวกับอุบัติการณ์ของโรคการรักษามีการแชร์ข้อมูลกันตลอดครับ
อืม อืม อืม
นะฮะ
ในโรงเรียนแพทย์นี่เรื่องนี้ก็ให้ความสำคัญพอสมควรไหมครับไวรัสตัวนี้ RSV นี่
ใช่ครับใช่ครับโดยเฉพาะฤดูอย่างเงี้ยครับก็จะเจอเคสเยอะมากครับ
อืมอืม อืมอืมครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์ก็จะเป็นเคสที่หนักๆครับ
อืมครับถ้าเราเดินไปที่ร้านขายยาแล้วบอกเนี่ยลูกเป็น RSV เนี่ย เภสัชกรประจำร้านยานี่จะทำอะไรกับเรา <laughs> เหมือนเราเป็นหวัดเราเป็นหวัดใช่ไหม
ก็ <laughs> คือ
เราเป็นหวัดเราก็เดินไปที่ร้านขายยาแล้วบอกเนี่ยเป็นหวัดเอาเภสัชกรก็บอกนี่นี่นี่ไปลองดูเป็นไงถ้าเราบอกเป็น RSV เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ฮะ ฮะ ก็ คือจริงๆจริงๆถ้าเรารู้ว่าเป็น RSV อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ผม ว่าก็ต้องคือการที่วินิจฉัยตรงนั้นได้ก็ต้องเป็นแพทย์
เออ
วินิจฉัยให้นึกออกไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะก็ต้องคุยกับแพทย์ที่ให้การวินิจฉัยอะฮะว่าจะได้รับยาอะไรควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับแล้วถ้าเฝ้าดูอาการถ้าอาการเป็นไม่เยอะก็กลับไปดูแลที่บ้านได้นะฮะ
อ่า ใช่ อืม อ่าฮะอ่า
แล้วก็ถ้า เป็นไอเยอะขึ้นหายใจแรงขึ้นหอบมากขึ้น
ครับ
ทานไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะคุณหมอก็จะแนะนำว่าโอเคน่าจะพาเข้ากลับมาที่โรงพยาบาล
ครับ อื
นะฮะ
ม
ในทางตรงข้ามถ้าเกิดส่วนใหญ่ที่เจอคำถามของทางคุณสุทธิชัยว่า
เออ
คือบางทีเป็นพี่น้องกันมากกว่า
เออพี่น้องกันพี่น้องกันพี่น้องกันมา
นะฮะนะคือ ลูกคนเล็กเป็น
อ่า
นะฮะ
อ่า
แล้วลูกคนโตหรืออีกคนหนึ่งเป็นเนี่ยมีอาการติดกันนิดหน่อยเนี่ย
อืม ครับ
จะไปซื้อยากินเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะตามร้านขายยา
เออใช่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  ครับ
คือถ้าเด็กคนที่เป็นอาการไม่เยอะนะฮะ
ครับ
อาจจะรักษาเหมือนหวัดทั่วๆไปก่อนได้ครับนะฮะแล้วเด็กคนนั้นอาจจะอายุเยอะแล้วเป็นเด็กโตหน่อยไม่มีโรคประจำตัวอะไรก็อาจจะรักษาตามอาการนะฮะให้ยาลดน้ำมูกไอละลายเสมหะนะครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
อืม อืม สมมติอย่างคุณแม่ที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยว่าลูกเป็นมาสี่ห้าครั้งแล้วเนี่ยพอเป็นลูกเป็นอีกครั้งอาการคล้ายๆกับคราวที่แล้ว
ครับ
ยังไม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็แวะไปร้านขายยาแล้วก็เอาซองยาเดิมเนี่ยไปให้เภสัชกรบอกเอาตามนี้ลองดูก่อนก็ทำได้เนี่ยใช่ไหม
ได้ฮะจริงๆก็ถ้าแน่ใจว่าเขาไม่ได้มีอาการหอบไม่ได้มีหายใจแรง
เออ อ่า ครับ
นะฮะยังกินได้ดี
อืม
ร่าเริงนะครับนะฮะนะครับไม่ได้มีไข้สูงอะไรมาก
ครับอืม อืมอืม
ก็จะทานยาประคับประคองอาการไปก่อนได้เพราะ
อืม
ว่าโรค RSV ไม่ได้ต้องการยาพิเศษอะไร
เออใช่
การรักษาก็เป็นตามอาการอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่น่าสนใจ
ครับ แต่เราก็ต้อง aware นิดนึงว่าถ้าลูกเป็นเยอะต้องรีบมานะฮะนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง คือประมาทไม่ได้มันเสี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะลูกเล็กๆที่พูดยังพูดไม่ได้แล้วก็ร้องเนี่ยนะใช่ไหมมันก็
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
เขาไม่รู้เขาเป็นอะไรอ่ะแล้วเราก็ถ้าเราสงสัยเราไปหาหมอปลอดภัยกว่าที่เราจะไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเป็นน้องเด็กเล็กๆโดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าขวบหนึ่งโอกาสที่จะเป็น
อืม อืม
RSV ที่เป็นค่อนข้างแรงหรือเป็นลงไปในหลอดลมในปอดเนี่ย
อ่า
จะเยอะ
เยอะ
นะฮะนะเพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำว่าถ้าน้องเป็นหรือเด็กเล็กเป็นเนี่ยควรจะต้องมาหาแพทย์ครับ
อืมใช่ใช่ แล้วผมก็เดา
อย่าไปซื้อยากินเอง
ใช่แล้วผมก็เดาว่าอาการคงทรมานเช่นกลางคืนนอนไม่หลับไอทั้งคืนใช่ไหมเหมือนกับที่เราเป็นหวัด
จริงฮะจริง
ใช่ไหม มันไอความทรมานของไอหวัด
เขาเด็กเด็กเล็กเนี่ยครับเวลาน้ำมูกเหนียวเสมหะเยอะเนี่ยเขาจะนอนไม่ได้
อืมอืม อืม เออ
หายใจไม่ออกกินก็ไม่ได้
ใช่
นะฮะเขาจะ suffer มากเลยฮะเขาจะทรมานมากครับ
suffer ใช่ใช่ใช่ก็พ่อแม่มักจะบอกว่าฉันเป็นเองดีกว่าที่จะให้ลูกเป็น
ถูกต้องถูกต้องมี
มันทรมาน
มีคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะฮะบอกว่า
เออเออ
คือเขาเห็นใจลูกเลยเพราะว่าพอติดเขาติดจากลูกไปนะฮะ
เออเออ ใช่เออ
มีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยติดจากลูกไปแล้วก็เข้าใจเลยว่าคือมันไม่เหมือนหวัดธรรมดาเขาบอกว่าขนาดแม่ยังแย่เลย
อืมใช่ <laughs> เออใช่
เสมหะเหนียวมากแม่ไอไม่ออก
ใช่ใช่ เออเออใช่ใช่
คือนะฮะแล้ว
เออ
เขาถึงเข้าใจว่าทำไมเราต้องล้างจมูกช่วยลูกเขานะฮะนะครับนะฮะนะ
เออใช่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 นี่ครับต้องขอบคุณคุณหมอกันมากที่ให้ความรู้เรื่องนี้เพราะว่ามีคนถามเข้ามา ผมก็เลยบอกต้องหาผู้เชี่ยวชาญและต้องไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นี่แหละต้องหา
<laughs>
คุณหมอที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะขอบคุณมากครับคุณหมอกันที่ให้ข้อมูลความรู้แล้วก็วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณสุทธิชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ